สวัสดีค่ะ รถยนต์บ้านๆราคาเบาๆนะคะทุกท่าน นิสสัน ฟอนเทียค่ะ รถยนต์ราคาหลักหมื่นนะคะ คันนี้เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ มาพร้อมกับคอกสแตนเลสนะคะทุกท่าน สวยงามตามรูปเลยนะคะ รถยนต์ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เครื่องยนต์ดีเซล สองพันเจ็ดร้อย ซีซีค่ะ เครื่องดี แอร์เย็น คัสซีสวย ช่วงล่างแน่นๆนะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ขับทางไกลได้ค่ะทุกท่าน ราคา แปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ เจ้าของบอกขอขายเงินสดนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ ภาษีพรบไม่ขาด มีเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะคะ รถบ้านๆนะคะทุกท่านพร้อมใช้งานค่ะ ด้านหลังนะคะ ปูกระบะแม็กไลเนอร์มาพร้อมกับคอกสแตนเลส ไปค้าขายก็ดี ไปเข็นของก็ได้นะคะ ใช้งานการบรรทุกได้แบบครบครันเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน สนใจ นิสสัน ฟอนเทียคันนี้นะคะ สามารถไปดูรถไปทดลองขับได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ติดต่อสอบถามข้อมูลประกอบการตัดสินใจสายตรงไปได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ เป็นเบอร์โทรของผู้ขายโดยตรงเลยค่ะทุกท่าน สามารถนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูรถไปทดลองขับกันได้นะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกท่านพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ